ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา
ขณะลูกบอลดับเพลิงทำงาน จะส่งเสียงเตือน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล และกระจายสารเคมีรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ปกป้องคุณจากไฟไหม้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตั้งง่ายบริเวณเหนือจุดเสี่ยง ไม่ต้องบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานนาน ห้า ปี ขอบคุณที่ไว้วางใจเลือกใช้นวัตกรรมป้องกันอัคคีภัยด้วยลูกบอลดับเพลิงอีไลฟ์ไฟ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ และคุณผู้ชมทาง Facebook Live ทาง แฟนเพจ แซ่บ News ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวไทยกันเถอะ ดิฉันลักขณาจำปา รับหน้าที่ดำเนินรายการเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาโดยประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทุกวันเสาร์เราจะมีช่วงอยู่สองช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นช่วงชวนชิมชวนเที่ยว คุณเก่งชวนชิมชวนเที่ยวนะคะ โดยคุณเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดิน ณ อยุธยา และช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงสำราญการกินกับคุณปุ๊สืบวงแก้วทิพรัตน์นะคะ วันนี้คุณเก่งจะมาพูดคุย เรื่องที่น่าสนใจนะคะ วันนี้จะ ชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไป ชิมกาแฟ แล้วก็จะชวนไป ชิม ขนมไทยชาววังนะคะ ที่ร้านภาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟในพระราชดำริ สุขที่ได้แบ่งปันนะคะ ของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนั่นเอง ขอต้อนรับน้องเก่งเข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะน้องเก่งค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสวัสดีพี่ติ๋มครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
ไป
มีโอกาส
น้องเก่งไป ไปทานที่ร้านภาเฟ่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจริงๆจะไปวันเสาร์เสาร์ที่เราออกรายการกันเสร็จปรากฏว่าไปถึงที่ร้านแล้วปรากฏเสาร์อาทิตย์คือวันหยุด คือวันหยุด
อืม
การพนักงานได้พักผ่อนนะครับแล้วก็โชคดีได้ไปอีกทีคือวันพฤหัสที่ผ่านมา
อ๋อค่ะ
พฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับก็ได้ไปพบกับคุณชลาลัยทองอ่อน
อือฮึ
ซึ่งเป็น ผู้จัดการ เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารองค์กรสายความยั่งยืนและกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ ร้านเนี้ย
ค่ะ
ที่ด้านขวามือนี่คือคุณชลาลัยทองอ่อนคุณชลาลัยก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ดีใจที่รายการเที่ยวทั่วเที่ยวไทยกันเถอะได้เข้าไปขอร่วมทำรายการและนำเสนอกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับที่เห็นเนี่ยก็เป็นขนมโบราณ
ค่ะ
ที่นำมาประดิษฐ์ประดอยแกะสลักนะครับพี่ติ๋มอย่าถามชื่อผมนะผมลืมชื่อเดี๋ยวจะตกใจว่าทำไมถึงเป็นชื่อ เพราะว่าข้อมูลข่าวสารในสมองเยอะมาก ตอนนี้กำลังค่อยๆไล่ลบไปทีละเรื่องสองเรื่องนะครับ
อ่า
พอดีไปเรียนหนังสือด้วย แล้วก็จบการศึกษาด้วยก็เลยโล่งไปอีกเปาะหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะละเอียดมากขึ้นนะครับ สังเกตภาพที่สอง
ก็ถือว่าเป็น <coughs> ถือว่าเป็นขนมไทยชาววังนะคะ ขนมไทยชาววังเนี่ยก็จะมีการประดิษฐ์ประดอยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกวุ้น หรืออะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะมีการประดิษฐ์ประดอยเป็นดอกไม้สวยงามค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ฟังที่ฟังทางวิทยุเนี่ยเข้ามานะคะ ที่แฟนเพจของ แซบ News นะคะ เอ่อ search เข้าไปที่ที่ เอ่อ Facebook นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ตัว Z W A B แล้วก็ News ที่แปลว่าข่าวนะคะ N E W S นะคะ แซบ News แล้วคุณจะได้เห็นภาพสวยๆที่คุณเก่งคัดเลือกเอามาให้นะคะ ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ เชิญต่อเลยค่ะ
ขอเรียนท่านผู้ชมและฟังครับ ภาพที่ออกอากาศเนี่ยคือภาพที่ถ่ายเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องการภาพที่โฟกัสรูปอาคาร ซึ่งพี่ติ๋มให้คอน เอ่อ ให้คำแก้ไขคำตอนนำเสนอว่าเป็นอาคารสถาปัตยกรรมถูกต้องไหมครับพี่ติ๋ม
ใช่ค่ะ เป็นอาคารที่ก่อสร้างนะคะในยุครัชกาลที่เจ็ด ก็คือเป็นสถาปัตยกรรมแนวแบบยุโรปหน่อยๆนะคะ คือเรียกว่าจะโดดเด่นนะเวลาเราผ่านไปตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่ช่วงนั้นเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ภาพนี่จะสวยมาก คือจะแบบคลาสสิกอะนะคะ เป็นภาพเป็นอาคารที่คลาสสิกเนี่ยเป็น สไตล์ยุโรปนะคะ ค่ะ
ครับ
ส
ด้านล่างพอเดินเข้าไปด้านล่างชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเปิดประตูปุ๊บก็จะมองเห็นเคาน์เตอร์ซึ่งปรุงกาแฟ
ี
แล้วก็มีพนักงานประจำอยู่ สามสี่ ท่านซึ่งสะอาดสะอ้านแต่งกายเหมาะสมกับกับคอนเซ็ปต์ต่างๆของร้าน แล้วก็เข้าไปก็จะเห็นด้านซ้ายเป็นเก้าอี้นั่งหลากหลายโซนนะครับ หลากหลายโซนแล้วก็มีเก้าอี้นั่งแบบพอดีโต๊ะเชิงพอดีตัวกับโต๊ะที่สูงขึ้นแล้วใช้ผ้าปูด้วยสีเหลืองซึ่งสวยมาก มองถ้าเข้าไปนั่งแล้วมองด้านซ้ายจะเห็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ตรงคอนเซปต์ก็คือเรื่องของการแบ่งปันนะครับ ในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆของ สิ่งที่ขอกราบขออภัยที่จะต้องขอเอ่ยพระนามของพระองค์ก็คือพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรธิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี พัชระ มหาวัชรราชธิดา ซึ่งผมจะขอกราบบังคมทูลเอ่ยนามว่าเจ้าฟ้าผ่าครับพี่ติ๋ม
อ่าฮะคือในอดีตเนี่ยจะเรียกว่าจะจะกล่าวว่าจะ
ครับ
จะเรียกว่าพระองค์ภาใช่ไหมคะเดี๋ยวจะเห็นได้ว่าชื่อของร้านนี้เนี่ยก็ชื่อว่าภาเฟ่ก็คล้ายๆล้อกับคำว่าคาเฟ่นะคะ
ใช่ไหมฮะ พระองค์
เพราะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับคำว่าเพื่อนพึ่งพายามยากเหมือนกันนะคะ ก็ล้อคำว่าพาเนี่ยพอพึ่งพามันใช้พอสำพอพานใช่ไหมคะ แต่ว่า ชื่อพระองค์ภาก็คือเป็นพอสำเภาอย่างเงี้ยก็คือเป็นลักษณะให้พ้องๆกันพ้องเสียงกันนะคะ เป็น คาเฟ่เป็นพาเฟ่อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ครับซึ่งคุณชราไรเนี่ยท่านได้อธิบายว่า เป็นชื่อเดียวกับภาษาฝรั่งเศสภาษาหนึ่งซึ่งถ้าผมอ่านออกเสียงผิดเนี่ยก็เลยไม่กล้าที่จะให้ออกเสียงไว้มีโอกาสจะเชิญคุณชราลัยทองอ่อนนะครับ มาร่วมออกอากาศอีกครั้งเพื่ออธิบายเรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆปรากฏว่าสอบถามไปสอบถามมาความน่ารักของคุณชราลัยก็บอกว่าได้ผลกลับมาเกินคาดในการเปิดร้านกาแฟที่นี่นะครับมีคนเดิน walk in เข้ามามากมายแล้วก็ มี feedback กลับมาคือมีชาวต่างชาติจะมาขอปิดร้านเพื่อที่จะให้เพื่อนชาวต่างชาติที่เดินทางมาเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยได้เข้ามาชมได้เข้ามาดื่มแต่คุณชลาลัยก็บอกว่าก็รอประชุมก่อนว่าจะทำแบบนั้นได้หรือไม่แต่ในขณะเดียวกันมีลูกค้าที่ walk in เข้าไปตลอดเวลาในขณะที่ผมเข้าไปนั่งดื่มกาแฟก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกษียณราชการแล้วก็ คนไทยที่มาจากต่างประเทศได้มาชมแล้วก็มาทานขนมอร่อยๆอร่อยแล้วก็ พูดกันบนโต๊ะว่าขนมนี้ชื่อนี้นะเหมือนที่พี่ติ๋มบอกว่าเป็นขนมไทยโบราณที่น่าทานนะครับแล้วส่วนกาแฟเนี่ยผมพูดได้เลยว่าแบรนด์ต่างประเทศ
ค่ะ
ร้านนี้ไม่น้อยหน้าครับดีแล้วก็อร่อยเหมาะสมมีอยู่คำหนึ่งที่น้องพนักงานที่รับออเดอร์ก่อนที่จะสั่งกับผู้ปรุงกาแฟเนี่ยถามว่าชอบหวานน้อยหวานมาก นี่คือคำถามที่ดีมากครับเพราะว่าไม่ใช่อยู่ดีๆก็นึกจะปรุงเข้าไปผมก็บอกผมหวานอยู่แล้วขอหวานน้อยครับก็เลยได้ดื่มกาแฟที่มีรสชาติที่เข้มข้นหวานน้อยแล้วก็สั่งขนมมาหนึ่งอย่างนะครับปรากฏว่ามีการประดิษฐ์ประดอยก่อนจะใส่ถ้วยเนี่ยใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือแล้วนำใส่ภาชนะซึ่งสวยนะครับเป็นจานที่มีเคลือบทองด้านหัวบนเขาเรียกจาน
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งขอไปที่ที่ลืมชื่อตรงนี้มานะครับตรงเคาน์เตอร์ ก็จะมี เมนูต่างๆพร้อมรายการราคานะครับสนนราคาเมนูนี้เท่าไหร่อย่างไรแล้วก็ถ้าหันหลังกลับมาเนี่ยก็จะเจอโต๊ะกลมๆซึ่งวางขนมนมเนยต่างๆซึ่งใครเหมาะอย่างไรชอบอย่างไรสามารถเลือกได้แล้วก็มีตรงตู้เคาน์เตอร์ด้านขวามือตรงเคาน์เตอร์นะครับเป็นขวามือจะเป็นตู้กระจกก็จะบอกว่ามีอาหารอะไรบ้างชอบแซนด์วิชไหมชอบอะไรไหมก็สามารถสั่งได้ครับพี่ติ๋ม
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยร้านนี้ มีที่เกิดขึ้นมานี่ก็คือในพระราชดำริของขอขออนุญาตเรียกพระองค์ภาเหมือนเดิมนะคะ ว่าสุขที่ได้แบ่งปันนะคะเป็นความสุขที่ได้แบ่งปันหมายความว่าจะใช้วัตถุดิบหรือว่าผลิตภัณฑ์จากคือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากชุมชนนำเข้ามานะคะนอกจาก ทำขนมที่เป็นขนมชาววังที่ว่าเนี่ยนะคะจะมีความพิถีพิถันประดิษฐ์ประดอยแล้วอาคารแห่งนี้นี่นะคะ ที่ว่ามีชื่อเต็มๆว่าอาคารมหินทรเดชานุวัตรนะคะที่ว่าเป็นทรงสถาปัตยกรรมยุครัชกาลที่เจ็ดเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่ตั้งของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยด้วยนะคะถือเป็นที่ตั้งของมูลนิธิอยู่ด้วยเลย นะคะ
ครับ
ก็
ครับพี่ติ๋ม
เรียกว่าเหมาะมากนะที่จะเข้าไปรีแลกซ์แล้วก็ถ่ายภาพเพราะว่าสวยงามเราไม่ค่อยจะได้เห็น อาคารคลาสสิกอย่างนี้เท่าไหร่นะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ก็จะมีอยู่อีกที่หนึ่งที่แถวตลาดน้อยที่เป็นที่ของ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ที่สำนักงานใหญ่ที่ตรงนู้นตลาดน้อยแล้วเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นที่ทำการของธนาคารไทยพาณิชย์เหมือนกันนะคะก็จะเป็นยุคแบบนั้นนะคะคลาสสิกมาก ค่ะเชิญค่ะน้องติ๊ก
ครับ ความคลาสสิกกลมกลืนกับการไปนั่งจิบกาแฟนั่งจิบน้ำชาแล้วก็ดูบรรยากาศซึ่งหรูโออาแต่ราคากาแฟนี้พื้นพื้นไม่ได้แพงอะไรเลยครับถูกด้วยซ้ำด้านขวามือเนี่ยเป็นถุงพระราชทานในยุคสมัยต่างๆก็จะมี สามสี่ สีนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะบอกเลยว่าในถุงพระราชทานนั้นมีเครื่องช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างเบื้องต้นซึ่งก็รู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วก็ก็ก็ถือว่าคนไทยนี่โชคดีที่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านได้ ทรงเมตตากับประสบนิกรในการที่ตกทุกข์ได้ยากในกรณีต่างๆครับ ทีนี้
พี่ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะขอเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่า เอ่อมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากเนี่ยตอนแรกที่ก่อตั้งตอนแรกเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนกองทุนนะคะยังไม่ได้เป็นมูลนิธิแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านี่ทรงพระราชทาน พระนามเลยล่ะคือทรงพระราชทานชื่อมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะแล้วก็วงเล็บที่ว่าพาเป็นพอสำเภาเนี่ยนะคะ ก็เป็นเหมือนกับกองทุนแล้วก็ตอนนั้นปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่รู้สึกประมาณยี่สิบเก้าปีที่แล้วหรือสามสิบปีที่แล้วพี่ติ๋มจำไม่ได้ ปีนั้นเป็นปีที่น้ำท่วมมากเลยนะคะที่ภาคเหนือก็เลยเกิดกองทุนนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้นำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสักสองปีหรือไงเนี่ยก็ได้เปลี่ยนมาพัฒนามาเป็นมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก ค่ะ
ครับ พี่ติ๋มที่พี่ติ๋มได้กล่าวสักครู่ถูกต้องเลยครับแล้วก็เป็นเรื่องของการเฝ้าระวังบรรเทาทุกข์และฟื้นฟูซึ่งสามประเด็นนี้สามคำนี้มีความหมายอย่างยิ่งกับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับซึ่งมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นศูนย์กลาง การเป็นเลิศด้านบรรเทาทุกข์และจัดการภัยพิบัติอันเกิดจากอุทกภัย ในด้านสังคมและมนุษย์เน้นการประสานงานกับภาคีเครือข่ายซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาเพื่อบูรณาการทำงานร่วมกันทั้งด้านป้องกันเพื่อให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุดหรือมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการป้องกันการสูญเสียการบรรเทาทุกข์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ผ่านพ้นเวลาที่ยากลำบากไปได้ด้วยดีการฟื้นฟูให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยให้สามารถกลับมาดำรงชีวิตอย่างปกติได้อย่างยั่งยืนจึงจำเป็นต้องเก็บข้อมูลเชิงสังคมแล้วนำมาบูรณาการมองและเข้าใจปัญหาแบบองค์รวมดำเนินการตามไปเป้าหมายอันเดียวกันเพื่อมุ่งไปสู่การพัฒนาที่เกิดความยั่งยืนให้กับสังคมครับน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับพี่ติ๋มครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คุณ
ครับเชิญครับขออภัยครับ
ก็ ก็อยากจะเชิญคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะว่าไปที่นั่นเงินของท่านเนี่ยก็ได้มีส่วนในการที่จะทำการกุศลนี้ด้วยนะคะที่จะรับประทานอาหารรับประทานขนมชาววังดื่มกาแฟนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะซื้อขนมอะไรต่างๆนานากลับไปฝากแล้วก็เห็นว่ามีเสื้อมีที่ระลึกนะคะของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากด้วยก็สามารถที่จะ เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้ เขาเรียกอะไรบริจาคนะคะส่วนหนึ่งในการบริจาคที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยทางภัยทางธรรมชาติพวกนี้ค่ะ
ครับพี่ติ๋มครับพี่ติ๋มกล่าวได้ถูกต้องหลายๆเรื่องแล้วก็ดีมากเลยครับเป็นเรื่องของเอ่อไม่ใช่เรื่องของ Social Enterprise คือไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์นำเอ่อบุคคลที่เป็นน้องนักศึกษามาทำงานนำจิตอาสาแล้วก็อาสาในมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากมาร่วมกระบวนการในการที่จะส่งผลิตภัณฑ์ทำอาหารทำเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวต่างๆเนี่ยนะครับท่านไม่ได้หวังว่าจะต้องมีกำไรอะไรมากมายเพียงแต่เมื่อมีผลเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไปลงกับที่มูลนิธิแล้วก็ออกไปช่วยเหลือท่านใช้คำว่ายั่งยืนเสมอในทุกประเด็นในทุกคำนะครับครับพี่ติ๋มครับ ครับ มุมเนี้ยเป็นมุมที่ตอนแรกผมนั่งอยู่แล้วปรากฏว่ามีคนไทยจากต่างแดนท่านมากันประมาณ สี่ห้า คนท่านก็ไปถ่ายรูปผมก็เห็นเกรงใจท่านผมก็บอกเดี๋ยวผมขออนุญาตลุกเพื่อให้ได้ถ่ายรูปปรากฏกลายเป็นมุมมุมหนึ่งซึ่งคนไปยืนถ่ายรูปกันอย่างมากก็น่าชื่นใจฮะว่า
เพราะมี คำว่าพึ่งพา <chuckles>
ครับพึ่งพาคำนี้
ใช่ไหมคะ
พึ่งพาพอสำเภาเนี่ยก็ใช้ด้วยกันนะครับครับพี่
อ่า อ่า
ขอรูปต่อไปครับ
ค่ะ
ครับนี่คือรูปที่เห็นแล้ว ภูมิใจในความเป็นไทยครับที่เราได้เกิดมาเป็นไทยแล้วก็มี พระเจ้าอยู่หัวมีพระเจ้าแผ่นดินมี ผู้ที่เราเคารพ
ราชวงศ์
ครับมีพระราชวงศ์ที่ที่เราชื่นชมมาตลอดว่าท่านเสียสละที่ออกไปตรากตรำในการที่จะไปพบประสบนิกรเพื่อช่วยเหลือในกรณีด้านต่างๆมีอยู่ด้านหนึ่งที่ผมเห็นประจำคือมีรถปรุงอาหารของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากจะออกไปเสมอแต่ก็ไม่ค่อยได้มีสื่อไปทำข่าวแล้วก็จะมีทหารเข้าไปช่วยพี่ติ๋มเคยสังเกตเห็นไหมครับ
ค่ะ
ในเรื่องของรถปรุงครัวรถครัวนะครับไปปรุงอาหารช่วยไม่ว่าจะน้ำท่วมอุทกภัยหรืออะไรก็ต่างๆก็จะมีไม่ว่ากิจกรรมเรื่องของกาชาดไม่ว่าจะกิจกรรมเรื่องของอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสังคมและส่วนรวมที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมเป็นส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ ใช่
ขออนุญาตภาพต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ แสดงว่า ร้านนี้
อันนี้เป็นไปอีกร้านหนึ่งใช่ไหม
ครับร้านของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยหรือร้านภาเฟ่ก็ได้ นำเสนอไปในวาระหนึ่งส่วนหนึ่งและถ้ามีโอกาสผมก็คงจะต้องเชิญคุณชาราไรทองอ่อนผู้จัดการแผนกสื่อสารองค์กรสายงานเพื่อพัฒนาความยั่งยืนและกิจกรรมเพื่อสังคมมาร่วมรายการแล้วก็พี่ติ๋มได้ซักถามเพื่อความเข้าใจอย่างละเอียดอีกครั้งครับ
ค่ะ ค่ะต่อไปก็คือไปที่ร้านอาหาร
ครับ
มธุรสเรือนแพใช่ไหมคะ
ครับร้านมธุรสเรือนแพเนี่ยวันที่เราออกอากาศกันเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยผมก็ไปคือใจเนี่ยอยากจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรถ้าใครได้ยินคำว่าจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะนึกถึงหลวงพ่อโสธรเป็นหลักนะครับหลวงพ่อโสธรเนี่ยท่านก็เป็นที่กราบสักการะบูชาเสร็จแล้วเมื่อได้กราบไหว้แล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเคยมีอยู่ร้านหนึ่งซึ่งสมัยหลายสมัยแล้วผมมีอายุก็รู้สึกจะไปเกือบสิบกว่าครั้งแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่า ลูกชายของเจ้าของร้านเนี่ยเรียนสถาบันเดียวกับผมในระดับปริญญาตรีก็ได้ไปอุดหนุนจนได้ทราบว่าเจ้าของร้านชื่อคุณสมบัติงามสะอาดนะครับร้านเนี่ยเปิดมามากกว่า สี่สิบแปด ปีหรือเกือบจะ ห้าสิบ ปีนะครับบรรยากาศก็คือนั่งอยู่ที่ริมน้ำแม่น้ำบางปะกงบรรยากาศดีร้านสะอาดความมั่นคงแข็งแรงของตัวอาคารเรือนแพนั้นยังดีเยี่ยมอยู่นะครับแล้วก็มีน้องพนักงานบริกรเนี่ยมาให้ความสนใจจะสั่งอะไรหรืออะไรก็จะมีเมนูที่ดูดีทันสมัยแล้วก็สะอาดนะครับ ป้ายร้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเวลาถ่ายรูปแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยจะมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งไปปิดบังอยู่นิดนึงก็อาจจะไม่ตรงกับภาพนะแต่อันนี้เป็นมุมหนึ่งที่ผมพยายามถ่ายมาให้นะครับเมนูเนี้ยฮะก็เป็นเมนูซึ่งหลากหลายในเมนูที่ด้านบนขวามือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเห็ดญี่ปุ่นเขานำมาผัดกับซีอิ๊วซึ่งอร่อยมากเดี๋ยวในรูปต่อไปก็จะมีเรื่อยๆอยากทานอะไรครับอยากทานปูอยากทานกุ้งปูเผากุ้งเผาหรืออะไรแม้กระทั่งส้มตำนะครับที่เห็นตรงกลางนั่นคือต้มยำกุ้ง ครับอันนี้เป็นปูสดๆนะครับ เป็นปูสดๆแล้วก็ ด้านล่างก็เป็นกุ้งสดๆนะครับเป็นกุ้งแม่น้ำซึ่งสามารถที่จะทำเมนูได้หลากหลายจะเผาจะต้มยำจะทอดกระเทียมพริกไทยก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังชอบอยากจะรับประทานอะไรนะครับอ่าอันนี้ตรงกลางเนี้ยเป็นรูปของปลาหมึก แดดเดียวเราจะได้ยินแต่หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวแต่ปลาหมึกแดดเดียวเนี่ยหั่นชิ้นพอดีคำแล้วก็พอตักใส่จานแล้วก็มาตักซอสศรีราชาใส่เข้าไปอร่อยมากครับด้านซ้ายมือเนี่ยก็เป็นผัดทะเลกะปิใส่กับลูกสตอนะฮะอร่อยแล้วก็ด้านซ้ายมือภาพใหม่นี้เป็นปลาฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนซึ่งรสชาติเนี่ยไม่เค็มปกติผมไปทานที่อื่นเนี่ยถ้าเป็นจังหวัดอยุธยาเนี่ยจะออกหวานแต่ที่เนี่ยจะพอดีพอดีรสกลมกล่อมครับพี่ติ๋ม
อืม
แล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นรูปของเอ่อเขาเรียก
ค่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลาซึ่งจะหั่นตรงกลางก่อนแล้วก็ทอดแล้วก็เครื่องเคียงก็จะเป็นมะม่วงนะครับหั่นซอยเข้าไปในน้ำจิ้มแล้วก็มาราดตักทานทำครับ
ค่ะ ค่ะเรียกว่ามีอาหารมากมายนะคะเพราะว่าเมนูก็คือว่าเป็นพวกซีฟู้ดอะไรต่างๆนานานะคะก็อยู่ที่อำเภอเมืองแม่น้ำบางปะกงนะคะจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ขอบคุณน้องเก่งมากๆค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปฟังสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากทางสถานีแซ่บนิวส์แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงสำราญการกินกับคุณปุ๊นะคะขอบคุณน้องเก่ง ธรรมรัตน์เทพหัสดิน ณ อยุธยาค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับขอบคุณพี่ติ๋มครับ
ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา